ในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มนุษยชาติได้สรรสร้างสถาปัตยกรรมอันล้ำค่า ด้วยการแกะสลักเมืองและอาคารลงบนภูเขาและภายในถ้ำ เพื่อเป็นที่พักอันปลอดภัยและมั่นคง ด้วยเหตุนี้ภูเขาและถ้ำจึงกลายเป็นเสมือนโครงสร้างทางธรรมชาติ ที่ช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับสิ่งก่อสร้างในยุคโบราณ เมื่อเทคโนโลยีและวิศวกรรมก้าวหน้าขึ้น มนุษย์จึงสามารถพัฒนาเมือง อาคาร และอนุสาวรีย์ที่สามารถตั้งอยู่ได้อย่างอิสระ โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาภูเขาหรือถ้ำอีกต่อไป แม้ว่าเวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ แต่สิ่งปลูกสร้างโบราณเหล่านี้กลับยังคงความงดงามและทนทานอย่างน่าทึ่ง จนกลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่แผ่ขยายไปทั่วโลก ซึ่งสะท้อนถึงความเชี่ยวชาญและความเชื่อมั่นของบรรพบุรุษผู้สร้างสรรค์ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจสิบสิ่งปลูกสร้างและเมืองโบราณอันทรงคุณค่า ที่ถูกแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจงลงบนภูเขา โดยแต่ละแห่งนั้นเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และความลี้ลับที่ชวนให้หลงไหล เหล่านี้คือผลงานชิ้นเอกที่แสดงถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมในอดีต ซึ่งยังคงตราตรึงใจผู้คนในปัจจุบันและอนาคต อันดับที่หนึ่ง เมืองเพตรา จอร์แดน ในดินแดนแถบตะวันออกกลางที่เต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์และอารยธรรมโบราณ เมืองเพตราซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของประเทศจอร์แดน ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในโบราณสถานที่โดดเด่นที่สุดของโลก และเป็นตัวอย่างอันน่าทึ่งของเมืองที่ถูกแกะสลักไว้อย่างวิจิตรบรรจงบนหน้าผาหิน เมืองแห่งนี้เคยเป็นศูนย์กลางอำนาจของอาณาจักรนาบาเทียน และได้รับการยอมรับว่าเป็นสถานที่ยุทธศาสตร์สำคัญสำหรับการค้าเครื่องหอม เนื่องจากตั้งอยู่บนเส้นทางเชื่อมระหว่างคาบสมุทรอาหรับ อียิปต์ และซีเรีย ฟินิเซีย ในช่วงศตวรรษที่หนึ่งก่อนคริสตกาล เมืองเพตรากลายเป็นศูนย์รวมชีวิตของประชากรราว สองหมื่น คน ภายในเมืองประกอบไปด้วยสถาปัตยกรรมอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นวิหารอันศักดิ์สิทธิ์ โบสถ์คริสต์ โรงละครขนาดใหญ่ อาคารสาธารณะ ระบบเก็บกักน้ำที่ซับซ้อน และทางเดินใต้ดินที่ออกแบบอย่างชาญฉลาด ทุกองค์ประกอบถูกสร้างขึ้นบนเนื้อหิน โดยแทบไม่มีการใช้วัสดุก่อสร้างเสริมจากภายนอก ปัจจุบัน เพตราได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากองค์การยูเนสโก และกลายเป็นสัญลักษณ์ที่หลายคนคุ้นตาจากภาพยนตร์ระดับตำนานอย่าง Indiana Jones and the Last Crusade แต่เหนือความโด่งดังจากวงการบันเทิงนั้น เมืองเพตรายังคงเป็นหลักฐานอันทรงคุณค่าที่สะท้อนถึงความเจริญรุ่งเรืองและความสามารถของมนุษยชาติในอดีต ซึ่งยังคงสร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือนจากทั่วโลก อันดับที่สอง ปราสาทเพรจามาแห่งสโลวีเนีย ด้วยความสง่างามและโดดเด่นเหนือกาลเวลา ปราสาทเพชรจามา ในประเทศสโลวีเนีย ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสิ่งปลูกสร้างที่น่าทึ่งที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ปราสาทแห่งนี้ถูกก่อสร้างขึ้นเมื่อกว่า แปดร้อย ปีที่แล้ว โดยตั้งอยู่กลางหน้าผาสูงชัน ราวกับลอยอยู่ระหว่างฟ้ากับพื้นดิน ด้วยการออกแบบที่คำนึงถึงความปลอดภัยสูงสุด ปราสาทแห่งนี้กลายเป็นป้อมปราการที่ยากจะเข้าถึงและไม่อาจพิชิตได้ง่ายๆ สามารถต้านทานการโจมตีจากศัตรูและปกป้องผู้อาศัยภายในได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ ปราสาทเพชรจามายังได้รับการบันทึกว่าเป็นปราสาทถ้ำขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ซึ่งสะท้อนถึงความเชี่ยวชาญของมนุษย์ในการปรับตัวให้เข้ากับธรรมชาติอย่างลงตัว เบื้องหลังความแข็งแกร่งของปราสาทแห่งนี้ คือเครือข่ายอุโมงค์ที่เชื่อมโยงไปทั่วหน้าผา อุโมงค์เหล่านี้ไม่เพียงแต่เสริมสร้างความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางลับที่ใช้ลำเลียงอาหารและเสบียงในยามสงคราม ตำนานเล่าว่าเอราเซมแห่งเพชรจามาซึ่งเป็นอัศวินผู้กล้าหาญ ได้หลบหนีมายังปราสาทแห่งนี้ในปีคศหนึ่งสี่แปดสาม หลังจากสังหารญาติคนหนึ่งของจักรพรรดิเฟรเดริกที่สาม แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์ เอราเซมสามารถต้านทานการปิดล้อมปราสาทได้นานกว่าหนึ่งปี โดยอาศัยอุโมงค์ใต้ดินในการหาเสบียงและรักษาชีวิตของเขาไว้ได้อย่างน่าทึ่ง ปราสาทเพชรจามาไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ที่แสดงถึงความฉลาดหลักแหลมของมนุษย์ในการออกแบบโครงสร้างทางสถาปัตยกรรม หากแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการเอาตัวรอดในยามคับขัน การผสมผสานระหว่างธรรมชาติและฝีมือมนุษย์ ทำให้ปราสาทแห่งนี้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทรงคุณค่า และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนทั่วโลกมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่สาม ถ้ำเอลโลราแห่งอินเดีย เมื่อกล่าวถึงความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและศาสนา ถ้ำเอลโลรา คือหนึ่งในสัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดของโลกโบราณ สร้างขึ้นระหว่างปีคศหกร้อยถึงหนึ่งพัน ถ้ำเหล่านี้ประกอบไปด้วยศาสนสถานจำนวน สามสิบสี่ แห่ง กระจายตัวอยู่บนพื้นที่ยาวกว่า สอง กิโลเมตร แต่ละแห่งได้รับการออกแบบให้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำหรับศาสนาพุทธ ฮินดู และเชน สะท้อนให้เห็นถึงความเคารพและการอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์ของศาสนาที่หลากหลายในดินแดนอินเดียยุคโบราณ ปัจจุบัน ถ้ำเอลโลราได้รับการยกย่องให้เป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก ซึ่งทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญ ที่เผยให้เห็นถึงมิติเชิงจิตวิญญาณ วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์สังคมของอินเดียในอดีต ผู้ที่เข้ามาเยือนจะได้สัมผัสกับความลึกซึ้งของศิลปะและสถาปัตยกรรม ที่ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเชื่อทางศาสนาเท่านั้น หากยังแสดงออกถึงความชาญฉลาด และความละเอียดอ่อนในการสร้างสรรค์ชุมชนที่ยอมรับความแตกต่าง ด้วยเหตุนี้ ถ้ำเอลโลราจึงเป็นมากกว่าสถานที่ทางประวัติศาสตร์ เป็นเสมือนประตูที่เชื่อมโยงเราเข้าสู่อดีตอันรุ่มรวย และเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งศรัทธา อันดับที่ สี่ สุสานลีเซียน เมื่อเราย้อนไปสู่ยุคโบราณที่เต็มไปด้วยความเชื่อและศิลปะแห่งความตาย สุสานลีเซียนในประเทศตุรกี ก็ปรากฏแก่สายตาเราในฐานะหนึ่งในอนุสรณ์สถาน ที่งดงามและทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ สุสานเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สี่ ก่อนคริสตกาล โดยตั้งอยู่บนเนินเขาสูงเหนือเมืองเฟทิเย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของชนเผ่าลีเซียนที่ว่า เมื่อชีวิตสิ้นสุดลง วิญญาณของผู้ตายจะได้รับการนำพาโดยสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ที่มีปีก เพื่อเดินทางไปยังปรโลก การวางตำแหน่งสุสานบนที่สูง จึงเป็นเสมือนการเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งสำคัญนี้ แม้ว่าโครงสร้างภายนอกของสุสานจะเต็มไปด้วยความโอ่อ่าและละเอียดอ่อนทางศิลปกรรม แต่ภายในกลับเรียบง่ายอย่างน่าทึ่ง ห้องโถงที่ถูกแกะสลักเข้าไปในหินปูนนั้น มีเพียงพื้นที่พอเหมาะสำหรับจัดแสดงร่างของผู้ล่วงลับ ความแตกต่างระหว่างภายนอกและภายในนี้ ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความสมดุลระหว่างความเชื่อและความเรียบง่ายในชีวิต หากยังแสดงให้เห็นถึงความเคารพต่อธรรมชาติ และความยั่งยืนในการใช้วัสดุจากสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้สุสานลีเซียนจึงไม่ใช่เพียงสถานที่ฝังศพ แต่ยังเป็นหลักฐานสำคัญที่สะท้อนถึงปรัชญา ความเชื่อ และวิถีชีวิตของชนเผ่าโบราณที่ยังคงตราตรึงไว้ในความทรงจำของมวลมนุษยชาติ อันดับที่ ห้า ถ้ำอชันตา เมื่อกาลเวลาที่ผ่านมาได้หล่อหลอมให้เกิดมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่า ถ้ำอชันตาในประเทศอินเดียก็ปรากฏแก่สายตาชาวโลก ในฐานะหนึ่งในผลงานศิลปกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ ถ้ำเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นระหว่างช่วงศตวรรษที่สองก่อนคริสตกาล ถึงปีคริสต์ศักราช หกร้อยห้าสิบ และประกอบไปด้วยศาสนสถานจำนวน สามสิบ แห่ง ที่สะท้อนถึงความงดงามของศิลปะอินเดียโบราณ และพุทธศิลป์อย่างแท้จริง ภาพจิตรกรรมฝาผนังและประติมากรรมภายในถ้ำ ได้บันทึกเรื่องราวชีวิตของพระพุทธเจ้าไว้อย่างละเอียดอ่อน ซึ่งเป็นเสมือนสะพานเชื่อมโยง ระหว่างศรัทธา ปรัชญา และวิถีชีวิตของคนในยุคสมัยนั้น ในอดีต ถ้ำอชันตาเคยเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสำหรับพระสงฆ์ พ่อค้า และนักแสวงบุญ โดยเฉพาะในช่วงฤดูมรสุม ที่ผู้คนต้องหาที่หลบภัยจากธรรมชาติที่รุนแรง ถ้ำเหล่านี้จึงไม่เพียงแต่เป็นที่พำนักทางกายภาพ หากยังเป็นสถานที่สำหรับการปฏิบัติธรรม และเติมเต็มพลังจิตวิญญาณ ปัจจุบัน ถ้ำอชันตาได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก โดยองค์การยูเนสโก และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในรัฐมหาราษฎร์ ที่ดึงดูดนักประวัติศาสตร์ นักวิชาการ และผู้สนใจจากทั่วทุกมุมโลก ด้วยคุณค่าทางศิลปะและจิตวิญญาณที่หล่อหลอมไว้ในทุกอณูของหิน ถ้ำอชันตาจึงยืนหยัดเป็นเครื่องยืนยันถึงความยิ่งใหญ่ของอารยธรรมอินเดียโบราณ และเป็นแสงสว่างที่นำพาเราไปสู่การเข้าใจความเชื่อมโยง ระหว่างมนุษย์กับศรัทธาในยุคสมัยที่แตกต่างกัน อันดับที่ หก ถ้ำหลงเหมิน ในอดีตที่ผ่านมา มนุษยชาติได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปกรรมอันทรงคุณค่า ที่สะท้อนถึงความเชื่อและความศรัทธาอย่างลึกซึ้ง และหนึ่งในนั้นคือถ้ำหลงเหมิน หรือที่เรียกว่าถ้ำหลงเหมินกู่ถัง ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนใต้ของเมืองลั่วหยางในประเทศจีน ถ้ำเหล่านี้มีประวัติศาสตร์ยาวนาน ที่สามารถย้อนกลับไปถึงสมัยการปกครองของจักรพรรดิเส้าเหวินแห่งราชวงศ์เว่ยเหนือ ภายในถ้ำเป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพจำนวนกว่า หนึ่งแสน องค์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศากยมุนีและสาวกของพระองค์ โดยรูปเคารพเหล่านี้ได้รับการบริจาคจากจักรพรรดิ ราชวงศ์ นายทหาร คนชั้นสูง และกลุ่มศาสนา แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของพุทธศาสนาในสังคมจีนยุคโบราณ อย่างไรก็ตาม ถ้ำหลงเหมินต้องเผชิญกับความเสียหายครั้งใหญ่ในช่วงสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง เมื่อฝ่ายญี่ปุ่นปล้นสะดมสถานที่แห่งนี้ และนำรูปเคารพและโบราณวัตถุจำนวนมากออกไป นอกจากนี้การทำลายล้างยังเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม แต่ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา ถ้ำหลงเหมินได้รับการประกาศให้เป็นเขตพื้นที่อนุรักษ์เพื่อปกป้องคุณค่าทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม ในปัจจุบัน ถ้ำหลงเหมินได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยองค์การยูเนสโก เนื่องจากได้ขึ้นชื่อเป็นตัวแทนอันยอดเยี่ยมของความคิดสร้างสรรค์ทางศิลปะของมนุษยชาติ ด้วยศิลปกรรมที่ละเอียดอ่อนและประวัติศาสตร์ที่ลึกซึ้ง ถ้ำหลงเหมินจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมโยงระหว่างศรัทธาและศิลปะ พร้อมทั้งเป็นแหล่งเรียนรู้ที่สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ และความพยายามในการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของมวลมนุษยชาติ อันดับที่ เจ็ด โบสถ์ลาลิเบลา ย้อนไปสู่ยุคสมัยที่ศรัทธาและศิลปะบรรจบกันอย่างงดงาม เมืองลาลิเบลาในประเทศเอธิโอเปีย ได้กลายเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมนุษยชาติ ในการสรรสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลา ภายในเมืองแห่งนี้มีโบสถ์หินแกะสลักจำนวน สิบเอ็ด แห่ง ที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงการครองราชย์ของพระเจ้าเกเบรเมสเคลลาลิเบลา ผู้ครองบัลลังก์ระหว่างปีคศหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่ง ถึง หนึ่งสองสองหนึ่ง โดยโบสถ์เหล่านี้แบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลัก ได้แก่โบสถ์ที่ตั้งโดดเด่นอยู่โดยลำพังจำนวน เจ็ด แห่ง และอีก สี่ แห่งที่ถูกแกะสลักเข้าไปในภูเขาหินแกรนิต แรงบันดาลใจสำคัญของการสร้างโบสถ์เหล่านี้ มาจากความปรารถนาอันแรงกล้า ของพระเจ้าลาลิเบลาที่จะจำลองเยรูซาเล็มให้อยู่ในอาณาจักรของพระองค์เอง ผลลัพธ์ของความพยายามดังกล่าวได้กลายเป็นผลงานชิ้นเอกแห่งศิลปะ และการออกแบบสถาปัตยกรรมที่ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความเชื่อทางศาสนา หากยังแสดงถึงความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมของผู้คนในยุคนั้น โบสถ์เหล่านี้ได้รับการยอมรับว่าเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนาคริสต์ออร์โธดอกซ์แห่งเอธิโอเปีย และยังคงใช้งานอย่างต่อเนื่องในปัจจุบันสำหรับการสักการะประจำวัน และงานเทศกาลทางศาสนาที่เต็มไปด้วยความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้โบสถ์หินแกะสลักแห่งลาลิเบลาจึงไม่ใช่เพียงสิ่งปลูกสร้างทางประวัติศาสตร์เท่านั้น แต่ยังเป็นเสมือนสะพานเชื่อมโยงระหว่างอดีตกับปัจจุบัน ที่ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของศรัทธาและพลังแห่งความเชื่อที่ไม่มีวันเสื่อมคลาย อันดับที่ แปด คลิฟพาเลส ในอดีตที่ผ่านมา มนุษยชาติได้สร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ทางสถาปัตยกรรม ที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาและความเข้มแข็งของวัฒนธรรมอันเก่าแก่ และหนึ่งในผลงานชิ้นเอกเหล่านั้น คือคลิฟพาเลสในรัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยบนหน้าผาขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ โดยถูกสร้างขึ้นในช่วงศตวรรษที่ สิบสาม ด้วยฝีมือของชนเผ่าแอนเซสทรันปวยโบแลน วัฒนธรรมโบราณของชนพื้นเมืองอเมริกัน การก่อสร้างบนหน้าผาหินทรายนี้ไม่เพียงแต่แสดงถึงความเชี่ยวชาญทางวิศวกรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นการปรับตัวเพื่อหลีกเลี่ยงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปในโคโลราโดอีกด้วย จากการศึกษาพบว่าคลิฟพาเลสมีห้องทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ห้อง ซึ่งเพียงพอสำหรับรองรับประชากรประมาณ หนึ่งร้อย คน อย่างไรก็ตามสถานที่แห่งนี้กลับถูกทิ้งร้างในช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ โดยคาดว่าสาเหตุสำคัญมาจากภาวะแห้งแล้งที่รุนแรง จนทำให้ชุมชนไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ หลังจากนั้นคลิฟพาเลสก็ถูกลืมเลือนไปจากประวัติศาสตร์เป็นเวลานานหลายศตวรรษ กระทั่งในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด เมื่อริชาร์ดเวเทอริลและชาลีเมสัน ชาวโคโลราโดสองคนที่กำลังออกตามหาฝูงโค ได้บังเอิญค้นพบสถานที่แห่งนี้โดยไม่คาดคิด ในเวลาต่อมา ความพยายามในการบูรณะและอนุรักษ์ทำให้คลิฟพาเลสกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางโบราณคดีที่เปิดโอกาสให้สาธารณชนได้เข้าเยี่ยมชม สถานที่แห่งนี้จึงไม่ใช่เพียงอนุสรณ์ทางประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นบทพิสูจน์ถึงความยิ่งใหญ่และความสามารถในการปรับตัวของมนุษย์ในยุคโบราณ ที่ยังคงตราตรึงไว้ในความทรงจำของมวลมนุษยชาติอย่างไม่เสื่อมคลาย อันดับที่ เก้า ซาซีมาเตรา อิตาลี เมื่อเราย้อนไปสู่ยุคสมัยที่มนุษยชาติเพิ่งเริ่มต้นการเดินทางแห่งอารยธรรม พื้นที่ของมาเตราในประเทศอิตาลี ได้กลายเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญของการตั้งถิ่นฐานที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยพื้นที่นี้มีผู้คนอาศัยอยู่มาตั้งแต่ยุคหินเก่า ซึ่งนับเป็นช่วงเวลาที่มนุษย์เริ่มเรียนรู้ที่จะปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมอย่างลึกซึ้ง เมื่อราว เก้าพัน ปีก่อน ชาวบ้านได้สร้างบ้านเรือนที่รู้จักกันในนามซาซี่ โดยการแกะสลักหินผาให้กลายเป็นที่อยู่อาศัย สถานที่แห่งนี้จึงได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการอยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ตลอดระยะเวลาหลายพันปี ชาวเมืองจากรุ่นสู่รุ่น ได้พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่นี้อย่างไม่หยุดยั้ง พวกเขาสร้างถ้ำใต้ดินสำหรับใช้เป็นที่อยู่อาศัย โบสถ์ที่สะท้อนความศรัทธาและสุสานที่แสดงออกถึงความเชื่อมโยงระหว่างชีวิตและความตาย สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นผลงานทางสถาปัตยกรรมที่น่าทึ่ง แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่น ระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติที่หาได้ยากยิ่งในยุคปัจจุบัน ซาซีมาเตราจึงไม่ใช่เพียงแค่โบราณสถาน หากแต่เป็นภาพสะท้อนของภูมิปัญญาและความอดทนของมนุษย์ ที่สามารถอยู่ร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน และยังคงตราตรึงไว้ในความทรงจำของมวลมนุษยชาติ ในฐานะมรดกแห่งกาลเวลาที่ยังคงมีลมหายใจจนถึงทุกวันนี้ อันดับที่ สิบ ปราสาทครอปเฟนสไตน์ ในอดีตที่ผ่านมา ปราสาทโบราณหลายแห่งได้ถูกสร้างขึ้น ด้วยเหตุผลหลากหลายทั้งทางยุทธศาสตร์และการเมือง และหนึ่งในนั้นคือปราสาทครอปเฟนสไตน์ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่ไม่มีบันทึกชัดเจนเกี่ยวกับเวลาหรือเหตุผลในการก่อสร้าง อย่างไรก็ตาม นักวิชาการเชื่อว่าปราสาทนี้เคยใช้งานระหว่างช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า โดยมีบทบาทสำคัญในยุคสมัยที่ความขัดแย้ง และการป้องกันเป็นเรื่องสำคัญยิ่ง เพื่อเข้าสู่ปราสาท ผู้คนจำเป็นต้องใช้เส้นทางที่ถูกสร้างขึ้นอย่างพิถีพิถัน บนหน้าผาทางด้านตะวันออก ซึ่งสะท้อนถึงความพยายามของมนุษย์ในการเอาชนะสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย ตัวปราสาทเองถูกออกแบบให้สอดคล้องกับขอบธรรมชาติของหน้าผา ทำให้มันมีรูปร่างแปลกตา และโดดเด่นแตกต่างจากสถาปัตยกรรมทั่วไปในยุคเดียวกัน การออกแบบเช่นนี้ไม่เพียงแต่เสริมความแข็งแกร่งให้กับโครงสร้าง แต่ยังแสดงถึงความกลมกลืนระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง แม้กาลเวลาจะผ่านไป ปราสาทครอปเฟนสไตน์ยังคงเป็นเสมือนอนุสรณ์ที่เต็มไปด้วยความลี้ลับและเสน่ห์ดึงดูดใจ มันเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางวัฒนธรรมที่สะท้อนถึงภูมิปัญญาและความพยายามของมนุษย์ในยุคกลาง และยังคงตราตรึงไว้ในจินตนาการของผู้คนในฐานะสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและความงามที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว สถานที่ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ได้กล่าวมาทั้งหมด ล้วนเป็นหลักฐานอันทรงคุณค่าของความพยายามและความชาญฉลาดของมนุษย์ในการปรับตัวกับธรรมชาติ และสร้างสรรค์สิ่งมหัศจรรย์ที่ยืนหยัดต่อการเปลี่ยนแปลงของเวลา แต่ละสถานที่สะท้อนถึงศรัทธา ภูมิปัญญา และความสามารถในการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ซึ่งยังคงดึงดูดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนในยุคปัจจุบันอย่างไม่เสื่อมคลาย